ไม่บอกหรอก ไม่หมายถึงเขาอะไม่บอกผมหรอก
สวยอย่างนี้ต้องมีแฟนนั่นแหละ
เออ
หรอ
มีแน่นอน
โอ้ยอยากตอบว่ามีจังเลย
ทำไมทุกคนคิดว่าคุณไม่มีแฟน
อ่ะ
นั่นน่ะดิ
มาถามเลยวันเกิดปอหลายคนมองว่านี่แหละแฟนเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการต้องถามแรงตรงมาก
เออไม่ทำไม่มีแบบละครอะไรเลย
ไม่แต่เรื่องความรักมันโดดเด่นไงดวงความรักกำลังพุ่ง
โอเคโอเคดวงความรักกลางพุ่งโอเคได้
ใช่วันเกิดปอหลายคนมองว่าเนี่ยแฟนกันเขาเซอร์ไพรส์กันอย่างนี้ ตัวแล้ว
อ๋อ ก็
อย่าคิดสิอย่าคิดนานดิ
ขอคิดแล้วมันมีอะไร
จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามีก็ได้คือเราอะแค่รู้สึกว่า
มีก็ได้หรอ
คือ มีก็ได้มีก็ได้ก็คือว่าวันเกิดนางวันเกิดปอแล้วนางอะเป็นคนแบบขี้น้อยใจอะไรเงี้ยแล้วนางก็มีบ่นๆน้อยใจว่าแบบนางแบบต้องทำงานนู่นนี่นางจะได้แบบว่าเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าปีที่แล้วเงี้ยเราเห็นถึงความแบบว่า ขี้น้อยใจของเพื่อนเรามากที่แบบ
เป็นยังไงปีที่แล้วก็เป็นยังไง
ใคร คืออยู่ๆก็ซื้อเค้กแล้วเป่าให้กับตัวเองเพราะคิดว่ามันจะไม่มีใครซื้อเค้กไป birthday ตัวเอง ดูความขี้น้อยใจนี่ก็เลยบอกว่าอุ๊ยรวมถึงว่ามันมีอีกหนึ่งเรื่องคือเรามีตราบาปเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วในวันเกิดปอมาก่อนวันเกิดแจ็คกี้ แล้วฉันน่ะก็คิดว่าฉันก็จะซื้ออะไรง่ายๆฉันก็ถามนางว่าที่บ้านอยากได้อะไรนางบอกอยากได้ผ้าห่มชุดเครื่องนอนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยซื้อผ้าห่มเป็นของขวัญวันเกิดซึ่งเพื่อนซื้อปาด้าให้เรากระเป๋าปาด้าให้เราในวันเกิด
เพราะผมเท่าไหร่เพราะผมเท่าไหร่ก่อนราคา
เออซื้อซื้อซื้อบ้านซื้อที่นอน
ณตอนนั้น
ผ้าห่มที่ห่มแล้วเย็น
อ่า
เราก็กลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนผมจะร้อนอะไรเงี้ยเราก็อุ้ยซื้อผ้าห่มให้ดีกว่าความหมายดีเหมือนเราได้กอดเขา
อ๋อ อ๋อ
ฉันว่าฉันก็คิดเยอะระดับหนึ่งแล้วนะแต่พอพี่เข้าใจเขาว่าความหมายอ่ะ
กับราคา
มีให้ตายแต่สุดท้ายถ้าเขาเอาของแพงมาเราก็ตายเข้าใจไหมเราก็แพ้พ่ายในส่วนของราคาเขาซื้อเป็นกระเป๋าปาด้าให้เราเราก็เลยรู้สึกว่าเราพ่ายละ
เออ
แล้ว
เหมือนมีความผิดติดตัวหนึ่งปี
เรามีความผิดติดตัวแล้วมันเป็นความผิดที่เขาเองก็รู้สึก
รู้สึกว่า
เพราะว่าเขามีพูดเหน็บแนมเรา
ว้า
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาฉันเจอกับความทุกข์นี้
ว้า
ซื้ออะไรไม่ซื้อซื้อผ้าห่ม ฉันก็เอ้าก็จะเป็น feel กอดๆไง feel กอดๆเพื่อนก็ไม่ get ไม่อินกับการกอดของฉันใดๆทั้งสิ้นเพื่อโอ๊ยเดี๋ยวก็ซื้อผ้าห่มให้อีกเดี๋ยวก็ซื้อ ปีนี้ซื้อปลอกหมอนไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราซื้อจริง
ไม่รอบนี้เราก็เลยซื้อเป็นแจ็คเก็ตแบรนด์เนมให้เขา ในราคาเทียบเท่าบราด้าใบนั้นที่เขาซื้อให้เรานั่นแหละค่ะ
สมฐานะมาสมฐานะ
ถือว่าสมฐานะและเขาเรียกว่าอะไรอะตราบาปมันได้จางลงไปละ
แต่ความหมายก็ให้ความอุ่นเหมือนเดิมเลยนะ
อะไรนะใช่ไหม
ความหมายมันคือในความอบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะ
อุ้ยไม่ทันได้คิดแต่คุณพี่อันนี้ขอพูดตามได้ไหม ความหมายก็คือว่านี่คิดเองนะความหมายนี่คิดเอง ก็คือว่าให้ความอบอุ่นเขาเหมือนเดิม นั่นแหละค่ะแล้วก็มีแบบพาไปกินข้าว ใช
และใน่การจัดเซอร์ไพรส์จัดวันเกิดเขาเราเป็นคนคิดเองหมดเลยหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเราก็บอกตรงๆว่าเราเป็นแผนกตาม ก็แต่พูดไม่ได้นะในวันเกิดเขาเราอยู่กับเขาเกือบ24ชั่วโมง
อุ้ย ในฐานะ
ในฐานะ
แต่ก็คุณคิดว่าแฟนไงคิดว่ามันน่าจะมีในยะอะไรกันบ้างแหละ
อยากให้ถามเขาคำถามเนี้ย
ไม่ไม่ถามตอนนั้นที่อยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงตอนที่มันเกิดเขา
อยากให้ถามเขา
react กลับมายังไงน้ำตาคลอน้ำตารื้นมีความสุขเพื่อนมาไม่ลืมฉันไม่งอนแล้ว
เมา
ไม่ต้องเล่าหมดก็ได้
อ๋อเหรอ
มีความสุขอะไรมีความสุข
เพื่อนก็ joy แหละ joy เพื่อนก็ joy ใช่แต่ถามว่าแบบมีช็อตซึ้งช็อตอะไรไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ถือว่าเราอยู่กับเขาแทบ24ชั่วโมงเพราะว่าในช่วงเที่ยงคืนของวันเกิดที่แบบเราต้องเป็นคนแรกที่ต้องได้ happy birthday แล้วก็รวมกลุ่มกับเพื่อน เพื่อนก็บอกแกเดี๋ยวเราจะแบบ happy birthday พวกเราจะ happy birthday เขาเป็นคนแรกกันปอเป็นคนแรกกันเราก็โอเค ฉันก็ไปฉันก็ถือว่าได้อยู่ใน moment นั้นไงเสร็จปุ๊บฉันเนี่ยเป็น เจ้ามื้อตกมื้อกลางมื้อเย็นฉันเป็นเจ้าใช่เป็นมื้อเย็นที่ตอนแรกเราจองไว้ก็เป็นมื้อเย็นแล้วก็พาไปกินร้านอาหารริมน้ำ
ดินเนอร์
ที่ได้มิชลินนะ นี่ฉันว่าฉันก็ทำการบ้านพอสมควร แล้วเสร็จปุ๊บพอตกค่ำ คุณปอนบรับงานไว้ด้วยความที่เขากำลังจะทำร้านอาหารเนาะเขาก็เลย มีในส่วนของการ เล่นกับใครอยากได้เงินนางก็เลยทำงานในช่วงวันเกิดของนางซึ่งฉันก็ได้ขนเพื่อนทั้งหมดไปเชียร์นาง ที่บาร์โฮสจ้ะ
ทำไมใช่
อยากให้ติดตามใน YouTube ดิฉันกับการเข้าบาร์โฮสครั้งแรกของตัวดิฉันเอง
ตีมเปลี่ยนแล้วนะตีมเปลี่ยนแล้วนะ
ทีมเปลี่ยน
ไม่โฟกัสเจ้าของวันเกิดแล้วโฟกัสเด็ก
เด็กป่าโหด
ตกใจไปหมดไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงปฏิบัติตัวไม่ถูกจ้ะ แต่ว่าก็พยายามเชียร์อย่างเต็มที่
ไม่แต่สิ่งที่แจ็คกี้เล่ามามันดูเหมือนแฟนทำให้กันเลยเนอะ
ใช่ไหมแต่นี่เป็นคนแบบเป็นคนคบเพื่อน
ใช่
feel แฟนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากให้เป็นแฟนจริงๆต้องไปปั่นฝั่งโน้น
เขา react มายังไงบ้างหลังจากวันเกิดเขาผ่านไปเขาขอบคุณเธอหรือว่าเขาแบบมีความสุข
เขาบินไปญี่ปุ่นแล้วเขาก็หายไปเลย
เขาไม่ได้ซื้อซิมไปหรอคะ
ค่ะ
เขาไม่ได้ซื้อซิมตอนเน็ตหรอคะ
เขาบินไปญี่ปุ่นเลยหลังจากนั้นแต่ว่าเขามีช็อตที่แบบว่ารถเขามันจะเปิดประทุนได้ใช่ไหมอุ้ยพูดแล้วก็ต้องฟินแน่เลยอะตอนแรกนี่ตอนรู้สึกก็ไม่ได้ตอนเจอตอนนั้นนะไม่ได้ฟินนะแต่พอจะมาเล่าอีกทีฟินเองว่ะ
คิดภาพตามคิดภาพตาม
คิดภาพตามก็คือว่านางอะ ให้เพื่อนขับรถกลับไปที่บ้านใช่ไหมแล้วนางก็อยู่ในรถนั้นและรถนางเหมือนจะเปิดประทุนได้นิดๆไอเราก็ยืนส่งนางเพราะว่าตุ๊ปะตุ๊เป๋อะเนาะก็ยืนส่งเสร็จปุ๊บนางอะเปิดหลังคาแล้วก็ตะโกนขึ้นมาว่าขอบคุณนะ นี้ ฉันฟินอยู่คนเดียวอีก
เรานอกจากคำว่าขอบคุณแล้วเรารับรู้ได้ไหมคะว่า
หน้ากูเหมือนหน้าฝั่งที่หนึ่งเนี่ย ที่กูอีกหน้าเนี้ย หรอ
เอาไม่ฟินเหรอ
อะไรนะ
ไม่ฟินเหรอ
คาดหวังว่าที่รักขอบคุณนะ
เออมัน
ตัวเองขอบคุณนะอันนี้ขอบคุณนะแล้วก็ไป
เออแล้วมัน
ใช่
แล้วไม่เอาเธอกลับขึ้นรถไปด้วยอ่ะ
ไม่ฉันก็ขับรถฉันมาไง แล้วฉันก็มากับเพื่อนฉันฉันก็กลับกับเพื่อนฉันไง
อ้าว
ใช
พอ่ภาพมัน
แต่นางเปิดหลังคาเลยนะ
อ่า
ซันรูฟเรียกซันรูฟเปิดซันรูฟแล้วก็ ยกตัวขึ้นมาแล้วก็ตะโกนบอกฉันว่าขอบคุณน
ไม่
มันโรแมน
ะ
คิดว่าไม่คิด
ติก
แต่ว่าเนี่ยมันงานมอเตอร์โชว์โชว์ศักยภาพรถ ยังไงวะมันโรแมนติกเหรอแต่กี้บอกว่า
โรแมนติก
โรแมนติกเหรอ
พี่รอฟังความโรแมนติกอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เอาอันนี้ไม่โรแมนติกเหรอ
ไม่อันนี้คิดว่าเหมือนเป็นการโปรโมทรถไงว่าแบบว่ารถเราทำอะไรได้บ้างไขกระจกได้สลูป
มีสรุปได้ เออ
ไม่ใช่
เอา
แรงอยู่
แรงกว่าพี่แรงกว่าพี่
เอานี่เขาไม่ได้พยายามจะโรแมนติกกับเราแต่เขาต้องการจะเผยศักยภาพของรถ
ไม่ไง โชว์ศักยภาพรถ
เออ
โอ้ชีวิตปะโถ
เข้าใจผิด
พอคลิปมันออกไปแล้วหลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเนี่ยคือเป็นการแบบว่า
การเปิดตัว
เลื่อนขั้นจากแฟนเป็นอย่างเพื่อนเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งซ้อน
เออ
อยู่ใน TikTok
เออ
บอกเขาว่าเนี่ยเธอเยปอใน TikTok เขากำลังฮิตนะว่าแบบ ได้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วจะเป็นแฟนกัน
เอ อ เขาก็ตั้งไม่สูงมาก
เขาก็ตั้งไม่สูงมากเขาก็ถามเราก่อนเขาถามเราเขาเป็นนักสถิติเขาคิดเยอะ
เออ เออ
เขาถามเราปกติได้ไลค์เท่าไหร่ปกติยอดวิวสูงสุดเท่าไหร่ มันคิด 4-5 เท่าเลยพี่
คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
มันคิด 4-5 เท่า
เอาที่เป็นไปไม่ได้สุดๆเหรอ
นะคะ ปกติยอดวิวเธอสูงสุดเท่าไหร่ก็ประมาณ4สูงสุดในชีวิตเลยนะคือ4 ล้าน 4-5 ล้าน 4.5 อะไรประมาณนี้อุ้ย10 ล้านเลย ยอดวิว TikTok 10 ล้านชีวิตยังไม่เคยเจอเลยนะ
เออ
ยีนี่ขอไว้ กดไลค์เป็นล้าน ทุกวันนี้อยู่100,000จ้ะ ชีวิต เนี่ยดูสิ
หมายถึงว่าเราพยายามพายแล้วแต่ว่าเขาไม่ไปกับเรา
เราพยายามจะพายแต่เขาพายกลับ
เขากระโดดลงกลางทางเหรอ
เราพายไปเขาพายกลับไงเป็นความสัมพันธ์ step ลีลาศไง
9 ชิด 9เหรอ9 ชิดถอยอย่างเงี้ย
ก้าวชิดก้าวช้าช้าช้าก้าวไปช้าช้าช้าก้าวหลังช้าช้าช้าไง
อย่างแต่พอคนลุ้นมากๆมันมีความกดดันสำหรับแจ็คกี้ไหมอ่ะ
ด้วยความที่มันเป็นเพื่อนมันก็เลยอาจจะไม่ได้กดดันมาก ใช
ถ้าใน part ข่องว่าถ้าพี่หลังตรงมันลุ้นขึ้นได้ไหมสำหรับเราใน moment ที่มันเกิดขึ้นเพื่อนกับเพื่อนขยับเป็นแฟน
เอาจริงๆนะ
ได้
เนี่ยไม่เคยมีเพื่อนเป็นแฟนมาก่อน ชีวิตไม่เคยมีเพื่อนเพื่อนคือเพื่อนแฟนคือแฟนแฟนเก่ามาเป็นเพื่อนได้ไหม อาจจะได้เป็นบางคนแต่ว่าเพื่อนข้ามมาเป็นแฟนเนี่ยยังไม่เคยมี
เออ อันนี้ถือว่าเป็นคนแรกเนาะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าถามว่าฟินที่สุดคืออะไรก็มีความหวังที่สุดคืออะไรก็คือตอนที่เขามุดขึ้นมาจากซันรูฟนั่นแหละ ซึ่งพี่ก็ได้ดักทางไปหมดแล้วว่าเขาแค่ต้องการโชว์รถเขา ว่าเขามีซันรูฟ
แล้วในวันนี้ความมันแบบว่ามีคนเชียร์มากๆอ่ะมันมีผลต่อคนอื่นที่จะเข้ามาไหมอ่ะ
ก็ไม่นะ นี่เหมือนมีเข้ามาปะ หรือมันมีวะ
ฉันถามเธอไม่
อ๋อ
ฉันจะรู้ไหมว่ามีไหมเธอ
ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ไม่มีเข้ามานะ หรือมันมีอาจจะมีผลหรือเปล่า คงมีแหละมั้ง
หรือต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมไหมหรือว่าครั้งนี้ก็คือ
ไม่พึ่งแล้วจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พัก
ไหว้ตัวเองกราบตัวเอง
ไหว้ตัวเองกราบตัวเองให้เปิดใจ เพราะว่า คนรอบข้างไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยคนรอบข้างพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเช่นเพื่อนก็แบบ แนะนำ แกไปต่างประเทศเลยแกเอาฝรั่งเลย
เปิดตลาดใหม่
แกไปตลาดใหม่เลยระดับแกอย่างเงี้ยมันต้องฝรั่งมันต้องต่างชาติ ชาตินั่นขี้เหนียวชาตินี้ไม่เอาชาตินี้
ทำสถิติ
นึกออกไหม
อ่าชอบ
ไม่เอาอ่ะชาตินี้เหมือนกันเดี๋ยวเยอรมันเหมือนกันไม่เก็ตไม่ชอบเยอรมันเหมือนกันอ่ะไอชาตินี้ก็อ่ะ มีข้ออ้างไปหมดทุกอย่างมีแบบข้อกังขาเขาก็เลยบอกว่างั้นชาติหน้าแล้วกันมึง ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาตินั้นไม่ได้ชาตินี้ไม่ได้อ่ะชาติหน้าไปเลยจบ
เพราะหลายคนก็มีคำถามที่เมนเข้ามาถามเราว่ารู้สึกยังไงบ้างว่าเราสวยขนาดนี้แต่ทำไมเรายังโสดเราถ้าคนชาวเน็ตถามเรามีคำตอบให้เขาไหมอ่ะ
มันอาจจะโสดมานานเกินไป
แล้วว่าระหว่างโสดมานานกับเลือกเยอะให้ balance กัน
ให้เลือกระหว่างสองข้อนี้ เลือกเยอะก็ได้อะ
เอาทำไมอ่ะ
ก็มันเลือกเยอะจริงๆอ่ะ
ก็มันเรื่องจริง
เราก็อยากได้คนไม่ได้ขออะไรมากแต่ว่าแค่ขอคนที่แบบเข้ามาแล้วอ่ะจะไม่ทำให้เราอ่ะลำบาก ซึ่งถ้าสมมติว่าเราคุยกับคนบางคนอยู่แล้วเราต้องนอน5 ทุ่มเงี้ยแล้วเขาโทรมาเที่ยงคืนอ่ะ เราลำบาก
อ่า
เนี่ยแหละก็เลยยังโสดทุกคนคะ ชีวิตอ่ะ
ลดความเลือกลงมาหน่อยได้ไหม
อันนี้ขอร้องเหรอ
ฟังมาได้นานขอลดลงมาหน่อย
ขอร้อง
ลดลงมาหน่อย
ลดความเลือกลงมาหน่อยได้ไหมหนูพยายามอยู่ หนูจะพยายามให้ดีที่สุด
หรือว่าเพราะเราสวยเราเลยเลือกได้
เออใช่เพราะความสวย
คำถามเปลี่ยนแล้วนะคำถามเปลี่ยนแล้ววนไปวนมา
เพราะเราสวยแล้วเรา ไม่สวยก็เลือกได้จริงๆคนที่มาคบกับหนูอ่ะไม่ต้องหล่อหรอจริงๆคนที่มาคบกับหนูก็ไม่ต้องหล่อก็ได้ไม่ต้องหล่อก็ได้เกณฑ์วรินทร์ที่บอกไปถ้าสุดท้ายแล้วว่าเราเข้ากันได้อ่ะแล้วเป็นไอ้เต้าหู้เราก็รัก
เพราะร้านทองกำลังมาที่เขามีทองจริงทั้งร้านนะ
ร้านทองกำลัง
ทองจริงทั้งร้าน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทองมาแล้วร้านทองมาแล้ว
ก็คือยังรู้สึกแบบว่า
เป็นอันนั้นคือเป็นต้นแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายไง
โมเดล
เป็นโมเดลไง
รักปักใจ
ใช่แต่หลังโมเดลทำผมเทาผมทองงงเหมือนกันนะโมเดล
ขอบคุณค่ะคุณแจ๊ค
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชียร์นะเชียร์นะ
ไม่ถามมาเป็นถามเรื่องความสวยมาเป็นปีแล้วนะ
จริง
ก็ยังไงได้คำตอบเลยไงเลือกมากไม่ใช่ไม่มีใครให้เลือก
เออ
แค่เลือกมาก
เลือกมาก ปีนี้น่าจะจบ ไม่ทำให้ผิดหวัง อันไหนๆจะไม่ถ่ายเขาต้องการก่อน ขอบคุณค่ะ ไปไหนอ่ะ
อาจารย์กี้ขยับบิดตัวไหมหน่อยพี่ สวยขึ้นนะเนี่ย ลอยกระทงนี้เหงาหรือเปล่า
กล้องนี้นะคะพี่แจ๊ค สามหนึ่งสองสามค่ะโอเค
อ่ะ อีกรูปนึงค่ะอีกรูปนึงค่ะ ลองไม่เอามือเอาลองมือลงหน่อยค่ะ
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้ นะ อ่ะกล้องนี้ต่อนะหนึ่งสองสวยมากเลิศเกิน
ตอนสายเล็กน้อย เอารถที่ไปกินหมูปิ้งยัง
ขอบคุณค่ะ หมดแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
มึง กินคนเดียว
ก็คนดี